สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้มาดามติ้งทำปีกไก่ยัดไส้นะคะ
ปีกไก่ยัดไส้ อันนี้ ตอนแรกค่ะ ได้ไปแล้วสามปีก สี่ปีก เสร็จไปแล้วสี่ปีก ปีกที่ห้า เมนูลูกสาวออเดอร์ กองเชียร์ <laughs> ปีกไก่ยัดไส้ ยากตอนเอากระดูกออกค่ะ มาดามติ้งกลัวตอนนี้ค่ะ <laughs> ส่วนผสมหรือว่าเครื่องปรุงนะคะ ก็มีแค่หมูสับ เห็ดหอม แครอท วุ้นเส้น น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ส่วนผสมของไส้ค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปนะคะ มาดามติ้งไม่ให้ดูทุกขั้นตอนนะคะ
ใส่เอาไปไว้เลย ใส่ไว้ในแนวอันนั้น แนวปอกเปลือก อยู่ในเครื่องล้างจานนะ
มีแนวขูดจังซี่นะ กลัวผิว
ไม่ได้ใส่อะไร ใส่ครึ่งเดียว ตอนนี้ก็ยัดไส้เสร็จแล้วนะคะ มาดามติ้งไม่มีไม้มากัดนะคะ แต่คิดว่าคงไส้คงไม่ทะลักออกมา มาดามติ้งก็เคยลองทำแบบนี้มาก่อนแล้วนะคะ นึ่งได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ไส้ไม่ทะลักนะคะ ไส้ยังอยู่ดีค่ะ มาดามติ้งใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ทอด วันนี้กินปีกไก่ยัดไส้กับแกงจืดเต้าหู้หมูสับนะคะ เมนูของลูกสาวออเดอร์มาค่ะ ทานด้วยกันนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ